ตายเลยนะเนี่ย
เร็ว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 
คุณชายแม่นางมูตายแล้วตายแล้ว
เร็วแล้วเข้า
คราวนี้ตายแย่แล้วครับ
ข้าพวกเจ้าไปส่งจดหมายไม่ใช่เหรอแล้วกลับมาทำไมมีอะไรเหรอ
โอ๊ย
คือ
ฮะมีอะไร
พวกเราเข้าใจผิดนะครับอ๋อไม่ใช่หรอกผายฟงนั่นแหละเข้าใจผิด
ผายฟงเข้าใจอะไรผิดเหรอ
คนที่ท่านหญิงจะให้คุณชายแต่งด้วยที่แท้ไม่ใช่แม่นางมู่แต่จะประกาศหาจากข้างนอกค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ
จะสืบดูแน่ชัดแล้วเหรอ
สืบดูแน่ชัดแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
ข่าวนี้นะพวกเราเพิ่งจะไม่ได้ยินมาจากภัตตาคารอ่ะพอรู้เรื่องก็รีบกลับมาบอกท่านเลย
จงเป่า
อาเก้า
เมื่อกี้ตอนกลับมาเราเห็นแม่สื่อยกมาเป็นขบวนกำลังตรงมานี่รีบออกไปดูเถอะนี่พี่แปดรออยู่หน้าบ้าน
รีบไปเถอะนะเข้า
ฮะทำไมมาเร็วจังอ่ะเฮ้ย ว้ายคุณชายมาเป็นแถวเลยอ่ะ
ไม่ได้
สารพัดสี
ท่านคิดจะทำยังไง
ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกเลย
ตาย
ท่านออกมาพอดีเลยแม่ท่านขุนพลคะ
เรามาแนะนำสาวสวย
เราจะมาแนะนำสาวสวยให้นะคะท่านขุนพลแหม
รู้แล้วอย่าเบียดอย่าเบียดกันสิอย่าเบียดนะทีละคนพูดทีละคนก็ได้
รีบหาวิธีช่วยจงเป่าก่อนเถอะ
โตตายแล้ว
จริงๆ
อย่าเข้าบ้านได้นะผายฟงจัดการทีสิไล่กลับให้หมดเลย
ค่ะ
อย่าเบียดนะอย่าเบียดนะ
ได้ค่ะ
นี่ โอ้จริงๆนะคะเงียบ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 สักที
วันนี้จวนเทียนปอมีงานไม่ต้อนรับคนนอกเชิญกลับไปได้เลย
อ๋อใช่แล้ววันนี้จวนเทียนปอมีงานไม่สะดวกจะต้อนรับนะเชิญกลับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้เนี่ยพอเราไปโอ้ใช่
ท่านหญิงเป็นคนตามเรามานะ
ใช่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 
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยพูดดีๆฟังไม่รู้เรื่องหรือไงเขาบอกแล้ววันนี้มีงานไงมาใหม่วันหลังรีบกลับไปได้แล้ว
รีบไปสิทำไมล่ะ
มาเกอร์
เลยเนี่ย
ดูท่าท่านหญิงนะคิดจะหาคู่ท่านจริงๆนะ
อย่าห่วงเลยนะ ท่านแม่ทำไม่สำเร็จหรอก ทิ้งกุ้ยผายฟง เฝ้าประตูไว้นะ อย่าให้แม่สื่อคนไหนยากจนเทียนปอได้เด็ดขาดจำไว้
ครับ
จงเป่า แค่นี้ไม่แก้ปัญหาหรอกนะ
ข้าจะพูดกับท่านแม่ให้รู้เรื่อง
ไม่ต้องไปหรอกยืนอยู่ข้างหลังเจ้า
ท่านหญิง